เฮ้ยกูเกลียด skin เดบีมชิบหายเลย
น่ารักเดียวแม่งไม่ชอบนะ
ดูหน้ามันดิดูขมิบตาดูรอยยิ้มบนปากดูมือมันดิ
โอ้ย
แม่งไหลมาครับแม่งไหลมาครับ
โบ๊ะ โอ้ยช้าหนาดู เร็ว เป็นกลุ่มเดียวกับแพลตินัม
แล้วเมื่อไหร่กูจะได้อยู่กลุ่มกับเขาอะ
เออ เพราะเขาไม่เลือกมึงไงแม่ง
รู้วิธีทำให้มะม่วงสุกกลับมาเป็นมะม่วงดิบนะ
ยากว่ะ
แล้วรู้วิธีทำให้เขากลับมา
ยากว่ะ
อย่าไปคิดฮอดเขา เขาไปแล้ว
รอได้ได้ ตายจะไอ้
ซ้ายลงขวาซ้ายลงขวาซ้ายขวา
เออตายตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอาเอา เอาเอาเอา เอาเอางงงง
มาว่ามาดากันดูจะมาวิ่ง วิ่ง มาวิ่ง
พอเลือดมาแล้วไอ้แบงค์ สักหาเนาะ
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เร็วเร็วกว่านี้ นี่จุก
กันดูจะมาวิ่ง
ไอ้เหี้ยรัก อะไรแม่ง มึงตายแน่แม่ง โอ้โหเซ
คารอนนะ นั่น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 
เฮ้ยมาแล้ว
อ้าว
What the fuck โดนได้ไงวะน่ะ
Calculation
สวยแม่ง
แก๊สครับแก๊ส
กูหลาด ลมแคน ลมแก๊ส
ได้เว้ย
รอสแต็กรถก่อนก็ได้
คอมโบสวยนะ โอ้โห
เยโดเยโด เยโดเยโด เยโดเยโด
ไม่คนนะมัน Bite the dust
อุ้ยบาเลีย อะไรกำลังนำกู
ไอ้ยะไอ้ยะโอ้โหอาเจหลอด โอ้ย
โอ้โหทุเรศ
คนไหน โอ้ยอย่างนะ
ถูกตัวด้วย
ที่เขาไม่ที่
โหดชิบหาย
แม่วัวมาตา แม่วัวมาตากระดูจะมาวิ่ง
พี่นนท์ทำอะไร
ขอโทษ
เหี้ยอะไร เออ โดน
ไม่โดนได้วะ ไม่โดนได้วะ
ต้องมีตัวโดดเข้าอ่ะคุณจะเล่นได้
มากูโดน
ไอ้เหี้ยมันโคตรสวยแบบ เออ
โอ้โห
โอ้ตายไปเกิดเลย
เมียว
เมียวเมียวเมียว
เมียวเมียว nigga
เหี้ยอะไรเนี่ย
ผิดตัวผิดตัว
จำเถอะเอาตัวไหนเอาเถอะ
โอ้โหเหี้ยมัน
อ้าว
ยิงต้องเข้าคนไอ้ยังไง
อย่าไป
เหมือนหลอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เอาโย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  โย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  โอ้ หมอแบ่งเหย
แตก
บี
มันก็ไปเมื่อไหร่ยังจะดึงมันมาอยู่ โอ้ ตาย ยัง โอ้
เอาการบ้านจากท้ายว่ะ ดูการให้แบงค์สวยงั้นแหละ
โอ้โล โอ้โห
ตันดับเบิล
โอ้
เฮ้ยตกใจ อีแบงค์อีชั่ว
อยากจะได้ safe safe เนี่ย
<laughs> รู้จักโรคจิตเปิดจูไว้กันน้อง
ทำไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
ก็ดูเขามีใจอยู่ด้วยว่ะเฮ้ย
เขามี
นอกจากเขาจะมีใจพอเขายังมีแฟนแล้วด้วย
โอ้ย
ใครเล่นมากนี่
ผม ใครเล่นหมา
โคตรเชี่ยเลย
ทำไมพูดคำถามที่แปลกๆมา
Places to go.
อีเลเลียบนอ่ะใครก็ได้ไปกันดิ ดันยาวเลย
นี่หว่ามันเมาเลสแน่เลย
ลองดูเลย
จัดไป นั่นไง
อ่ะล็อก
ตาตามา ผมรู้แล้วผมจะเล่นทีโม่สายอะไรดี
อะไรครับ
สายไหม
โอ้โหเหี้ยกูเจ็บท้องน้อยเลยสัตว์
ไลท์นี่เหี้ยอะไรเนี่ย
ไหน
เอาดิ เอาดิเอาดิ เราเลยล้อมไว้หมดแล้ว
เข้าได้
โอ้เหี้ย
ลบ
แม่ง ไปขาบอล
ไอ้แหวงแม่งจูเฟ
จะโดนใส่ทุกอย่างไม่ได้นะ มันเปิดแม็กของ W
แมว Yeah, boy. Yeah, boy. เยโดเยโดไอ้แบ็ค
มั่วจริง มันเชียร์หวานมาหมดว่ะ
แตกกันให้หมดเลยพวกมึง
สวย
ไปแล้ว
เฮ้ยอย่า
โอ้โห เลียเหลิงเลียเหลิง แต่ลิงนี่น่าเกลียดมากเลย โอ้
เตียงเลย
แค่โดน damage ไป
ไอ้แบงค์ ไว้
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิว
เอ้ย
โอ้ยแบงค์ผมกดโล่ให้ทันว่ะ
ส่วนแอนิเมชันอะไร
กูทำอะไรกูยังไม่รู้เลย